เดี๋ยวผมตอบเองนี่เลยพี่ ผมนี่เนี่ย
ก็ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับ แต่ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเนี่ยก็คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พบกันเนี่ย เขาเหมือนมีสิ่งที่ลิขิตไว้แล้วนะครับว่าเรา คนเอาเฉพาะประชากรในประเทศไทย 60-70 ล้านคนเนี่ยการที่เราจะมารู้จักกันเนี่ย ยาก วันหนึ่งเราไปสมมติเราเดินไปเดินที่ห้างหรือไปเดินที่ไหนตามถนนเนี่ย เดินเนี่ยมันก็จะเดินกันด้วย speed และความเร็วคือสัมผัสกัน match กันแบบ ผ่านกันไปผ่านกันมา แต่ท่านสังเกตไหมว่าเราเนี่ยมารู้จักกันตั้งแต่ 30 ปี 20 ปี 10 ปี 5 ปี 2-3 ปี สิ่งเหล่านี้มันเป็น เวลาที่มีคุณค่ามาก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็เหมือนหนึ่งเขาลิขิตไว้แล้วที่เราได้มารู้จักกัน เมื่อเรามาได้รู้จักกันเนี่ยเราก็ต้อง ไม่ใช้สิ่งที่รู้จักกันเนี่ยให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายเมื่อแต่แรกต้นว่า มันยากในการที่คนที่จะมาแมทชิ่งกันมาพบกันเนี่ย ยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหละเราต้อง แต่ผมว่าสิ่งที่ยากกว่าอันใดก็คือนอกจากจะแมทชิ่งเนี่ยพบกันแล้วเนี่ย บรรจบกันเนี่ย คือการรักษาไว้ให้ยืนยง เหมือนกับไมตรีจิต แต่สิ่งที่จะมีไมตรีจิต และมีน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้มันเป็นเหมือนน้ำชุ่มฉ่ำที่จะ รวมกันให้รักกันอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดี รักกันเนี่ยรักกันเพื่อตัวเราส่วนหนึ่ง รักกันเพื่อคนในครอบครัว รักกันเพื่อญาติมิตร รักกันเพื่อรวมพลังช่วยคนที่อ่อนกว่าด้อยกว่า หรือรอความช่วยเหลืออย่างนี้ สังคมหรือบ้านเราเนี่ยหรือคนเราเนี่ยจะอยู่กันได้แบบจุนเจือนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่นักการเมืองแล้วก็ไม่ชอบการเมืองแต่เรียนการเมืองเยอะ เรียนเยอะเพราะเรียนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ตอนหัวค่ำ ก็คิดว่า ขอให้รักกันแล้วก็ สร้างความผูกพันแล้วก็ มีความภูมิใจในสิ่งที่เราได้รักและคบกัน แล้วก็พยายามรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ยืนยาวต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ทั้งในส่วนตัว ทั้งในเรื่องสุขภาพอนามัย ในเรื่องหน้าที่การงาน รวมทั้งมีครอบครัวที่อบอุ่น บุคคลที่มีครอบครัวก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็ คงได้เจอกันอีก ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ